เพิ่งเอาวิธีการทำขนมโกสุ้ยใบเตยมาฝากกันนะคะ เป็นขนมพื้นบ้านทางภาคใต้ค่ะ ยิ่งได้ทานคู่กับตัวมะพร้าวนะคะ เข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆ เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สามารถทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ เรามาทำตัวน้ำด่างกันก่อน จะมีเบกกิ้งโซดานะคะ ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็คนผสมให้ละลายเข้ากัน เรามาทำแป้งค่ะ มีแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมัน แล้วก็เติมแป้งเท้ายายม่อม จากนั้นเติมเกลือ ใส่น้ำตาลมะพร้าว เราจะนวดแป้งกับน้ำตาลมะพร้าวให้เข้ากันดีก่อน แล้วถึงค่อยใส่ตัวน้ำด่างลงไป 1 ช้อนชาตามด้วยน้ำใบเตยที่เราคั้นสดๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็นวดแป้งผสมให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ทำการคนผสมให้แป้งเข้ากันอีกรอบ แป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนำถ้วยไปนึ่งสัก 5 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็หยอดแป้งลงไปในถ้วยนะคะ หยอดประมาณ3ส่วน4ของถ้วย จากนั้นทำการนึ่งค่ะ ใช้ไฟแรงน้ำเดือดนึ่งประมาณ 15 นาที ในระหว่างที่รอขนมเราก็เอาตัวมะพร้าวนะคะ ไปนึ่งสัก 5 นาทีช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของมะพร้าว ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปิดไฟแล้วก็ยกมาตั้งพักให้เย็นตัวก่อนที่จะแกะขนมออก เราก็เอาตัวมะพร้าวที่นึ่งแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันไว้ทานคู่กับตัวขนม เมื่อขนมเย็นตัวแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆก็แกะขนมออกจากตัวถ้วยนะคะ มันจะแกะออกได้ง่าย ไม่ติดพิมพ์นะคะ เนื้อขนมก็จะมีสีเขียวสวยของใบเตย มีกลิ่นหอมของใบเตยมากๆค่ะ เราก็จัดใส่กล่องนะคะ ทานคู่กับตัวมะพร้าว เนื้อขนมมีความเหนียวเหนบหนับนะคะ เวลาทานก็ทานคู่กับตัวมะพร้าวที่มีรสชาติเค็มนะคะ ตัดกับความหวานความเหนียวหนึบหนับของตัวขนมนะคะ เข้ากันดีมากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะคะ